นี้เนี่ยก็คือจะบ่งบอกเลยนะครับว่าเส้นเงินนะครับของทางสายบิ๊กต่อนะครับ มีการได้รับโอนมาจากบัญชีของ บี เอ็น เค Master นะครับเข้าบัญชีม้า แล้วก็มีตำรวจสามกลุ่มที่ผมจำแนกให้นะครับตำรวจเอ่อเนี่ยจะได้ทำงานง่ายนะครับตำรวจสามกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่โอนเงินเข้าบัญชีม้า กลุ่มตำรวจที่โอนเงินเข้าบัญชีม้าหมายความว่าไงล่ะครับ ก็ประมาณว่าเป็นคนไปเก็บสวย นะครับ แล้วก็โอนเข้าบัญชีของณัฐพงศ์หรือคชาชาญนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มที่มาเลี้ยงดูก็คือกลุ่มที่ได้รับโอนเงินนะครับจากบัญชีม้าเข้ากับเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็กลุ่มนี้เนี่ยจะมีหลายคนหน่อยนะครับ ก็เป็นเจ้าที่ตำรวจที่บัญชีของณัฐพงศ์กับคชาชาญเนี่ยได้มีงานโอนเงินกันให้ทุกเดือน นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเงินเดือนเงินพิเศษต่างหากนอกจากเงินเดือนที่ควรจะได้จากภาษีของประชาชนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ เอ่อเป็นอีกเป็นกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่เอ่อ ทั้งทั้งโอนให้แล้วก็ทั้งรับนะครับ ความหมายอุปมาอุปไมยก็คือว่าไปเก็บมาก่อนส่งให้นายนะครับและนายก็ทอนกลับมาให้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ บางคนอาจจะเก็บเข้ามาได้เดือนละแสนนะครับ แล้วก็ได้ทอนกลับไปเดือนละหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับ แต่ท้ายสุดก็คือเอายอดทั้งหมดเนี่ยไปให้หัวก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าระบบของสอทคอมมานโดเนี่ยนะครับเขาใช้ระบบแบบน้ำตกก็คือว่าส่งข้างบนก่อนและข้างล่างได้เท่าไหร่แล้วแต่ความปราณีความ ใจดีของเจ้านายนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นสวย ระดับไหนนะครับ จะเป็นน้ำตกหรือน้ำพุเนี่ยมันก็คือสวยทั้งนั้นแหละครับนะมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาดูใจนะครับ อินทรีเต่านะครับเอ่อพี่เต่าของเราเนี่ยนะจะกล้าดำเนินคดีกับผบตรซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของท่านเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผบตรต่อศักดิ์เนี่ยท่านไม่ธรรมดานะครับ ท่านแปดปีแปดตำแหน่ง นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับแปดปีแปดตำแหน่งคืออะไรนะก็เลื่อนยศมาตลอดทุกปีนะครับ ไม่มีใครสามารถทำได้นะครับ เป็นเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรทางการเมืองเขาเรียกว่าตั๋วตั๋วช้างตั๋วแมมมอสอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ บางคนนะครับ เจ้าที่ตำรวจบางคนนะนี่ผมพูดแทนใจตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับ หรือชั้นผู้ใหญ่บางท่านเลยดีกว่า บางคนนะครับแปดปีนะครับ ยังอยู่ในตำแหน่งเดียวไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ เป็นรองผู้กำกับก็เป็นอยู่อย่างนั้น เป็นผู้กำกับก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่คนนี้นะครับกับ เติบโตได้ทุกปีทุกปีนะครับ ตั้งแต่ผู้กำกับมาเป็นรองผู้การเป็นผู้การเป็นรองผู้บัญชาการเป็นผู้บัญชาการนะครับ เป็นผู้บัญชาการเสร็จเป็นผู้ช่วยเป็นรองแล้วก็เป็นผบตรโอ้โห ทุกปีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งกาจมาจากไหนนะครับ เนี่ยแหละคนคนนี้แหละนะครับที่ ท่านอินทรีเต่าจะต้องปราบนะครับ เพื่อจะทำให้สังคมตำรวจเนี่ยดีขึ้นนะครับ จะได้ไม่มีการใช้เส้นใช้สายในการฝากฝังกันด้วยนะครับ เราก็ทราบกันดีครับว่า บิ๊กต่อเนี่ยนะ ท่านเป็นน้องชายของใครนะครับ บางคนก็อาจไม่กล้าดำเนินคดีหรอกนะครับ แต่ว่าวันนี้นะสังคมจับตาดูอยู่ครับ ถ้าท่านไม่ทำอะไรนะ ก็เท่ากับว่าท่านเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่กล้าจริงอย่างที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดนะครับ วันนี้ผมเอาเหยื่อมาป้อนเลยนะแล้วรอดูว่า ตำรวจปปปเนี่ยจะทำยังไงต่อไปครับผม
ตั้มครับเมื่อวานไปพบกับคณะของนายกรัฐมนตรีได้ยื่นอะไรหลักฐานอะไรให้ แล้วมีความคืบหน้ายังไงจากฝั่งนั้นไหมครับ
เมื่อวานเนี่ยก็ได้ยื่นผังนะครับที่ได้มีการแถลงข่าวเมื่อวานกับผังตัวนี้นะครับให้กับทางคณะกรรมการของท่านนายกนะครับ ก็ได้มีโอกาสคุยเปิดใจกับทางคณะกรรมการเลยเมื่อวานมีเวลาเยอะเพราะว่าผมเป็นพยานแค่คนเดียวนะครับ ก็คุยกันนะครับท่านวินัยนะครับ แล้วก็ท่านรองรองอัยการที่ มาเป็นคณะด้วยนะครับ ท่านก็ให้ความเชื่อมั่นนะครับ ให้ความมั่นใจว่าเขาจะทำคดีด้วยความตรงไปตรงมานะ ท่านพูดมาอยู่คำหนึ่งนะครับว่าฝ่ามือมันไม่อาจจะปิดกั้นได้แล้วเนี่ยตอนนี้เรื่องมันใหญ่มากนะครับนะมันไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลืออะไรใครได้หรอก ฉะนั้น นะเราประชาชนนะครับ เราก็ต้องคอยดูการทำงานของคณะท่านนายกทั้งสามท่านต่อไปนะครับ ว่าท่านจะทำได้จริงหรือเปล่า อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยแต่ละท่านนะครับ ไม่ว่าเป็นท่านปลัดฉิงนะครับ ท่านวินัยท่านท่านเอ่อรองอสสอีกคนหนึ่ง แต่ละคนเนี่ยท่านเอ่อเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านที่ดีกันมาตลอดเลย แต่ถ้าเคสนี้นะครับ ที่มีการเอาไปร้องเนี่ยนะดำเนินคดีคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเนี่ยนะท่านบอกว่าไม่มีความผิดขึ้นมานะครับ อย่างนี้มันก็เหมือนเป็นมวยล้มต้มคนดูนั่นแหละนะชื่อของท่านนะครับ ก็จะต้องถูกจารึกไว้อีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าท่านจะเอาชื่อมาทิ้งในเรื่องนี้หรือเปล่า หรือจะทำอย่างตรงไปตรงมาจริง ๆนะครับ ให้สังคมเนี่ย ยิ่งชื่นชอบและชื่นชมในตัวพวกท่านต่อไปนะครับ อันนี้ท่านจะต้องเลือกเอานะครับ
ก่อนหน้านี้พี่ตั้มก็เหมือนปรามาสคณะกรรมการชุดนี้ไว้ด้วยว่าไม่ค่อยมั่นใจ ตอนนี้มั่นใจบ้างแล้วหรือยัง
คือก่อนหน้านี้ปรามาสไว้นะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยหลังจากได้มีการคุยกับท่านวินัยนะครับ แล้วก็คุยกับท่านคณะกรรมการเนี่ยคนที่ทำคดีนะครับ ก็เริ่มเห็นถึงความมุ่งมั่นในการทำคดีแล้วนะ คือเอาง่ายๆนะครับ สนใจในเรื่องเส้นเงิน นะครับ เส้นเงินของทางคนที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการถามว่าเนี่ยโอนกันไปที่เท่าไหร่ทนายตั้มเนี่ยขอส่งข้อมูลให้หน่อยเดี๋ยวจะได้ให้ไปเช็คต่อนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับคือสนใจในสิ่งที่ผมเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลไปแล้วก็จะมีการรีเช็คจริงๆนะครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เคยให้พี่เต่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
สำหรับพี่เต่าเหรอ ตอนนี้เหรอครับ ก็ยังให้อยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ พี่เต่านะนะครับ ส่วนคณะกรรมการเราเราไม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทำไมถึงไม่มีการเหมือนประสานเข้ามาล่วงหน้าคะพี่
ก็คิดว่าประสานเข้ามาท่านก็ไม่ไปอยู่รอเพราะผมอยู่แล้วนะครับ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยผมก็เข้ามาตามเรื่องแล้วก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามานะครับ ปรากฏว่าลงไปหานะลูกน้องบอกอยู่อยู่ชั้นบนขึ้นไปหาข้างบนก็บอกก็ไม่อยู่นะครับ ก็ก็เขาก็ไม่ได้อยากเจออยู่แล้วนะครับ
คิดว่าทำไมถึงแบบเลี่ยงเป็นการเลี่ยงเหรอคะพี่หรือ
ก็คงอาจจะอิ่มแล้วไม่อยากจะกินเหยื่อที่ผมมาเอามาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยหลีกเลี่ยงไม่อยากจะเจอ
ทั้งเรื่องเส้นเงินเดิมที่พี่เคยเอามาให้อะค่ะมันยังไม่ได้มีความคืบหน้าเลยอันนี้เอามาให้ใหม่อีกแล้วมันยังไงพี่
ก็เราก็ยัดไปเรื่อยๆครับนะเอาเอาเอาเหยื่อมาให้เรื่อยๆนะครับให้สังคมที่ช่วยตัดสินเลยนะครับว่าเนี่ยเอามาให้ขนาดนี้แล้วนะนี่ขนาดว่าแบ่งเบาภาระการทำงานของตำรวจไปตั้งเยอะแล้วนะครับ ก็จะรอดูว่าท่านจะยังไงต่อไปจะทำหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ทำเนี่ยทุกคนก็รู้ดูออกแล้วนะว่ามันจะมีการช่วยเหลือกันเองนะครับ เพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ หรือว่าอะไรยังไงเราเราดู action แต่ละคนเนี่ยเราก็พอที่อนุมานได้แล้วนะครับ กับคดีบิ๊กตำรวจคนนี้นะครับ ซึ่งมีข่าวคราวไม่ถูกกันมาตลอดนะครับโอ้โหท่านไฟจัดทำเป็นคนตรงนะครับ แต่พอมาบิ๊กตำรวจคนนี้ ซึ่งท่านรู้จักสนิทสนมนะครับ แต่ท่านเงียบหายไปเลยไม่มาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับ ไม่มาทำอะไรทั้งนั้นนะ อันนี้เราก็พอที่จะพอจะเดากันได้แล้วนะครับ ว่าตรงเฉพาะคนหนึ่งอีกคนหนึ่งตรงหรือเปล่านะครับ
พี่ลงรายละเอียดเรื่องของการจำแนกกลุ่มตำรวจสามกลุ่มนี้ให้หน่อยได้ไหมคะว่าการรับเงินมันกี่ต่อเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงละเอียด
ว่ามันมันแล้วแต่ความสำคัญเลยครับนะครับ คนที่เอ่อเอาเอากลุ่มที่โอนเงินเข้าบัญชีม้าก่อนกลุ่มที่โอนเงินเข้าบัญชีม้าเนี่ยมันมีตั้งแต่ระดับระดับหมื่นนะครับจนถึงระดับแสนนะครับ บางเคสใหญ่ๆเนี่ยมันมีเป็นก้อนก็มีแบบล้านก็มีนะครับ ก็คือแล้วแต่หน่วยที่เออไม่ใช่หน่วยแล้วแต่ภาคนะครับที่ตัวเองคุมนะครับที่สามารถจะไปตามเก็บได้นะครับ ส่วนเอ่อ เงินทอนที่จะได้รับหรือว่าตำรวจที่เป็นชุดทำงานที่ไม่เป็นเก็บเงินนะครับ ที่เป็นช่องรับอย่างเดียวเนี่ยอันนี้เขาได้เป็นเงินเดือนนะครับ ตามความสำคัญของตำแหน่งนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาด้วยหรือเปล่านะอย่างอย่างเคสเนี่ยนะ ผมลองลองไปถามในในในสอทดูนะครับว่ารองฟางเนี่ยซึ่งเป็นยศแค่ระดับรองรองผู้กำกับนะครับ กับผู้บัญชาการ สอทนะครับ ใครที่พูดจามีน้ำหนักกว่ากันนะครับ ผู้บัญชาการนะครับยังต้องกลัวรองฟางเลยนะครับ สมัยก่อนนะก่อนที่ผมจะมาแฉนะครับนะแต่ว่าสมัยนี้นะครับเขาก็คงจะไม่กลัวแล้วแหละนะครับและดีใจด้วยซ้ำนะตำรวจสอทหลายคนนะครับเขาขอบคุณผมนะครับที่ออกมาแฉเข้าขบวนการพวกนี้นะครับ ทั้งดาบทั้งรองนะครับ จะใหญ่กว่าระดับระดับผู้กำกับใหญ่กว่าผู้การใหญ่กว่าผู้บัญชาการนะครับ
ขอสอบถามความเห็นพี่ตั้มนิดนึงค่ะ เมื่อวานนี้พี่โจ๊กก็ถอนฟ้องนายกเรื่อง หนึ่งห้าเจ็ด ไปมองเรื่องนี้ยังไงอะคะเขาคิดว่าเขาจะมีการเคลียร์กันหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับ คืออย่างอย่างอย่างมากนี่ไม่ได้คุยกับทางพี่โจ๊กนะครับ แต่ว่าพอที่จะเดาได้นะครับ น่าจะมีคนใกล้ตัวนายกกันแหละ คงจะจะโทรไปคุยกับพี่โจ๊กนะครับ ก็คงจะให้ถอนไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปตกลงกันนะผมว่าไม่ไม่ใช่ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ มันไม่ง่ายแค่ฟ้องแล้วว่าจะมา เดี๋ยวจะให้กลับรับราชการให้ถอนฟ้องผมว่าไม่ใช่นะ อาจจะมีการให้ความหวังอะไรกันนะครับ
เส้นเงินอันนี้มีแค่ บี เอ็น เค ใช่ไหมคะพี่
อ๋อไม่ใช่ครับ เออขอโทษทีผมลืมบอกกับพี่พี่สื่อมวลชนไป ที่ผมทำมานะครับ เส้นเงินเนี่ยมีส่วยอยู่สองประเภทนะส่วยเว็บเงินพนันก็คือ บี เอ็น เค อยู่ข้างขวานะครับ แล้วก็อีกส่วยหนึ่งก็คือส่วย สิบแปด ธุรกิจนะครับ ที่สายของผมที่ชื่อธนพลนะครับ เป็นคนเอ่อให้ข้อมูลให้ statement ตัวเองมานะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวเขาเนี่ยได้โอนเงินเข้าณัฐพงศ์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ที่มันมีเงินเข้าณัฐพงศ์เนี่ยบัญชีเดียวนะครับ เกือบแปดร้อยล้านนะครับณัฐพงศ์เนี่ยมีเจ็ดบัญชี แต่ว่าผมว่าเช็คแค่บัญชีเดียวนะ พี่น้องสื่อมวลชนก็ต้องไป ติดตามกันต่อไปนะครับว่า ไอ้ขบวนการนี้ทั้งขบวนการเนี่ยมันกี่พันล้านกันแน่นะครับ มันไม่ใช่แค่เดือนละแปดสิบล้านนะครับ มันมีหลายบัญชีมาก แต่ว่าที่เช็คได้คือแค่บัญชีเดียวนะครับ
พี่ตั้มเห็นก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีการเปิดเรื่องของ สีดำไม่ใช่สีเทาแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบเลยเรื่องนั้นยังค้างเอาไว้
ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อน เราต้องเอาเอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องนี้ให้สำเร็จก่อนนะครับ ส่วนเรื่องนั้นเนี่ยนะ ยังไงเราสัญญาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดในเวลาที่สมควรนะครับ รับรองไม่มีการไปซูเอียเราโอ้โหทำมาขนาดนี้แล้วนะ ทุกคนก็เห็นอยู่ แต่อยากให้เรื่องเสร็จเป็นเรื่องๆไปนะครับ
แล้วจะมีหลักฐานอะไรที่เราจะเตรียมเปิดเผยเพิ่มเติมคะที่ว่าจะให้เป็นเหยื่อต่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวก่อนเอาเอาเหยื่อชิ้นนี้เหยื่อชิ้นนี้ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับเนี่ยทำเนี่ยฝ่าจะไปไล่ตำรวจชื่อมาแต่ละคนเนี่ยมีตำรวจที่นามสกุลใหญ่ด้วยนะครับนะพ่อเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นพลอากาศเอก เลยโดยมีอยู่คนนึงเนี่ยนะครับแล้วก็มีตำรวจที่ดังๆหลายคนนะครับตำรวจที่เสียชีวิตก็มีนะครับที่ที่เสียชีวิตไปนะแต่ละคนเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับผังนี้หมดนะครับมันก็จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับสวยหมดแหละนะจะสวยกำนันนกสวยอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในสิบแปดธุรกิจนะครับรวมหมดอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะนอกจากแผนผังตรงนี้ค่ะ เรามีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนว่าข้อมูลในแผนผังเนี้ยเป็นเป็นเรื่องจริง
ก็ข้อมูลที่สนับสนุนเนี่ยเอามาให้กับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็คือสายที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับสายที่ทำงานด้วยกันเนี่ยอย่างที่อาจารย์เดชาเนี่ยพูดว่าทางนั้นเนี่ยเขามีเขามีหลักฐานของคริสนะครับเทียบคดีบิ๊กโจ๊กนะเขามีหลักฐานของคริสนะมีในคอมพิวเตอร์ว่าออกมาคืออะไรก็นี่ไงก็ผมก็มีสายที่ทำงานด้วยกันนะครับตัวเป็นๆด้วยนะครับแล้วก็พร้อมจะไปให้การนะครับแล้วก็ส่งไลน์คุยอะไรกับใครแล้วก็พร้อมให้เส้นเงินมาอย่างนี้มันน่าเชื่อถือไม่ถึงเหรอนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับตรรกะของหลายๆคนนะครับ
ปฏิบัติการป้อนเหยื่ออินทรีนะคะเมื่อไหร่จะอิ่มหมายถึงว่าเมื่อไหร่จะหมด
ก็จะ
มันจะหมด
ป้อนให้พุงแตกตายไปเลยครับ จนกว่าจะเอาเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในคดีได้นะครับนะก็จะป้อนเรื่อยๆนะครับ
พี่ตั้มสุดท้ายถ้าเกิดเหยื่อชุดนี้อินทรีไม่งับจะยังไงต่อครับ
เดี๋ยวไม่ซีนับก็เหยื่อก็จะเน่าครับรังรังเขาก็จะ ดูไม่ได้นะ บอกเลยรังก็เละนะครับ เพราะว่ามันก็จะต้องมีพวกมดมีพวกอะไรมาตอมเยอะนะเออ
เมื่อวาน
ข้อมูลก่อนหน้าที่เคยส่งไปท่านจรูญเกียรติเขาติดต่อกลับมาไหมครับว่าหลังจาก
ไม่มีครับไม่เคยมีการติดต่อกลับมาเพื่อจะขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีแต่ผมเข้ามาสอบถามล่าสุด แล้วก็บอกว่าขอ statement นะครับของพิมพ์วิไลยังไม่ได้เลยนะเออก็มีแค่นั้นจริง ๆ แล้วอ่ะฝ่ายสืบสวนต้องทำงานแล้วครับนะให้ข้อมูลไปอย่างเงี้ยฝ่ายสืบสวนต้องไปไปขอจากธนาคารนะนะครับเขาขอเจ็ดวันเขาก็ได้แล้วนะขอไปทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเอามาไล่ทีละคนมันเหมือนดึงเวลานะคนเขามองเกมออกนะครับว่าขอพิมพ์วิไลมาก่อนใช้เวลา สองสาม เดือนนะพอจากพิมพ์วิไลมาเอ้าเจอใครเจอในกอในขอค่อยๆขอไปอีกทีนึงนะกินระยะเวลาเป็นปีไปแล้วเกษียณไปเรียบร้อยแล้วนะคนเขามองออก นะครับนะทำอะไรมันตรงไปตรงมานะครับ เหมือนกับมาตรฐานที่เคยทำมาดีที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวสังคมจะชื่นชมเองถ้าทำสำเร็จนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเรียกลูกพี่เต่าไปตลอดชีวิตเลยนะครับ แต่ขอให้กล้าๆนะครับ ให้กล้าทำนะครับเราอย่าไปถือว่าเราทำเพื่อใครอะไรนะ เราทำเพื่อประชาชนนะครับ รอบนี้นะ
หลังจากนี้พี่ตั้มจะไปไหนต่ออีกไหมคะ
มีพรุ่งนี้ครับ มีพรุ่งนี้นัดกับพนักงานสอบสวนที่เตาปูนไว้นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ confirm เวลากันนะครับ แล้วก็วันศุกร์อาจจะไปที่กลตลนะครับ ไปคัดค้านตำรวจที่มาช่วยท่านจเรเนี่ยในการสืบสวนสอบสวนบางคนนะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่เหมาะสม
แต่เหมือนว่าทั้งทั้งพี่ตั้มเองกับพี่โจ๊กเนี่ยมีเอ่อสมมติฐานคล้ายๆกันคือไม่ไว้ใจคณะทำงานบางคน
ของพี่โจ๊กเนี่ยตอนนี้เขาน่าจะไปเดินเรื่องวินัยอะไรอะครับ เราไม่ได้มีการคุยกันหรือว่ามีการเตรียมอะไรกัน ไม่ไม่งั้นเราคงจะไม่นัดแถลงข่าวชนเวลากันตอน สิบโมงหรอกนะครับ ถ้าเกิดเรามีการเอ้า พี่โจ๊กเดี๋ยวพี่โจ๊กไปบ่ายแล้วกันนะ เดี๋ยวผมมาเช้านะ เราไม่มีการคุยกันนะเขาทำอะไรก็ทำผมก็ทำอะไรก็ที่ผมทำนะ มันไม่ได้ยึดติดอะไรกับใครนะครับ
เมื่อวานพี่พูดชัดเจนว่าวันนี้จะเอาข้อมูลใหม่เนี่ยมาให้ทางบิ๊กเต่าแต่ว่ามีความคาดหวังไหมว่าวันนี้จะเจอหรือไม่เจอหรือว่ายังไง
เจอไม่เจอไม่สำคัญครับ เดี๋ยวเราจะลงหลักฐานไว้ว่าว่าเราเอาไอ้ชิ้นเนี้ยมาให้แล้วนะครับ ส่วนเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรยังไงเนี่ยนะเราก็ดูกันต่อไป โอเคนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนครับ สวัสดีครับ อันนี้จะถ่ายก่อนไหมเนี่ยจะได้
อ่า
ของพี่ตั้มเลย
แต่พี่ตั้มเขาส่งเข้ากลุ่มอยู่แล้ว
พี่ตั้มฝั่งไหนคือสิบแปดธุรกิจนะพี่ครับ
อธิบายหน่อย
นี่ไงเนี่ยอันนี้บัญชีเก็บสวยสิบแปดธุรกิจนี่เขียนให้ อันนี้เว็บพนันนะ เว็บพนันเนี่ยก็อย่างที่แถลงข่าวไปพิมพ์วิไลนะครับพิมพ์วิไลโอนเข้ามานี่ณัฐพงศ์นะแล้วก็เชื่อมณัฐพงศ์ก็กระจายต่อไป ส่วนบัญชีเอ่อเก็บส่วย สิบแปด ธุรกิจเนี่ยเราได้แต่บัญชีของทางหน่วยที่เก็บได้เยอะที่สุดอะนะของธนพลนะครับที่เป็นสายลับนะอันนี้ก็จะส่งมาที่ณัฐพงศ์ณัฐพงศ์เนี่ยมันจะมีหลายบัญชีมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บัญชีนะเก้าบัญชี สิบ บัญชี มันก็จะมีการโอนไปโอนมานะครับเพื่อจะทำให้มันเกิดความงงงวยกันนะครับ แล้วก็กระจายแยกไปนะครับให้ตำรวจให้ทำอะไรไป ไม่ได้เข้ามาจะได้ยินไหมไม่รู้
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ข้อมูลมาขนาดนี้พี่มีสายลับอีก
ตอนนี้มีคนเดียว นะครับแต่ว่าเราก็รู้แล้วว่ามันมีกี่กลุ่มนะที่ที่ได้มีการโอนเงินเข้าณัฐพงษ์เนี่ยนะแค่เอาง่ายๆนะแค่ธนพลโอนณัฐพงษ์คนเดียวเนี่ยแปดร้อยล้านแล้วนะในบัญชีเนี่ยมีอยู่แปดร้อยล้านแล้วนะแล้วบัญชีนี้เนี่ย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 อีกเก้าบัญชีเนี่ยผมยังไม่ยังไม่ได้นี่เลยนะไม่สามารถจะตรวจสอบได้ทุกอันนะครับหรือบัญชีคัชชาญ นะคัชชาญเนี่ยเราก็ยังไอ้ที่เป็นของของรองฟางนะครับเราก็ยังไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่ามีเงินเข้าเท่าไหร่นะคิดว่านะทั้งระบบเนี่ยนะน่าจะหลายพันล้าน นะครับหลายพันล้านนะเราคิดดูว่าอิ่มหมีพี่มันกันแค่ไหนนะมันต้องหมดแล้วนะยุคนี้นะครับยุคใหม่เราต้องหมดแล้วเราต้องไม่มีแล้วไอ้พวกเก็บสวยไปเนี่ยแล้วก็ให้ข้างบนร่ำรวยกันนะครับแล้วข้างล่างก็ได้เศษทอนมาหลักหมื่นหลักแสนนะครับหรือบางทีได้หลักพันมาบางคนก็ไม่ได้เลยนะครับมันต้องหมดได้แล้ว
เครือข่ายนี้มีตั้งแต่ปีหกห้าเหรอคะหรือว่าย้อนไป
ย้อนไปหลายปีครับอย่าง
ชื่อบุคคลนะครับ เส้นทางการเงินที่บอกว่าบัญชีม้าที่ชื่อณัฐพงศ์ จะมีเงินมารวมกันแล้วเดือนละประมาณ
เจ้าหน้าที่ครับ พี่เจ้าหน้าที่ ลุงคนนั้นไม่เกี่ยวเลย เอาออกเลยพี่คนนั้นไม่เกี่ยวเลย ไม่ส่วนพี่
ก็ณขณะนี้ครับทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดครับเลขาธิการ ทีมงานทนายประชาชนครับนำเส้นทางการเงินและเอกสารที่เกี่ยวข้อง กับเส้นทางการเงินของ บัญชีม้าที่ชื่อว่าณัฐพงศ์ครับซึ่ง เดือนหนึ่งนี่นะครับจะมีเงินโอนเข้าบัญชีม้าบัญชีนี้ถึงแปดร้อยกว่าล้านบาทครับ เรียกว่าเป็นเงินจาก การรีดสวยในสิบแปดธุรกิจซึ่งทนายตั้มเป็นผู้กล่าวอ้างนะครับ ได้ไหมเพื่อนเปลี่ยนมุมไหม
ไม่เอาแล้ว ภาพจำ
ยังอยู่ด้านใน ข่าวมา เพิ่มเติม ได้มีการ เรียกร้องไปยังบิ๊กเต่านะครับ อยากที่จะให้มีการดำเนินการให้เข้าจริงจังนำเหยื่อมาป้อนให้กับ บิ๊กเต่าที่อยาก จะมีวิสัยทัศน์แบบอินทรี เรียกว่าเป็นปฏิบัติการเอาเหยื่อมาป้อน ให้กับอินทรีแต่อินทรีวันนี้ไม่อยู่ในรังครับ ไม่รู้ไปบินโฉบ หรือหาเหยื่อที่ไหนอยู่ นี่คือ
อันนี้อันนี้พี่เต่านี่อันนี้นักข่าวพายุผมนะครับ ไม่รับสายเห็นไหมไม่รับไม่รับ
ทนายทนายครับหันมาทางกล้องหน่อยขอดูหน่อย
สงสัยจะไม่มาเอาด้วย ทั้งไม่มาทั้งไม่รับเลย
อ่าไม่มาไม่ไม่รับสายนะ เอาก็เราก็ไปยื่นที่บกนสองเอ้ยไม่ใช่ ที่ปปปสองนะครับ
โอ้โห ทั้งไม่มาทั้งไม่รับเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะลงเราเดินบันไดลงตรงนี้เลย ลงบันไดเลยลงบันไดเลยเออจะได้จะได้ลงไปด้วยกัน
ตัวถอยจากบ้าน